ใน episode นี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับความตึงเครียดที่ซับซ้อนในตะวันออกกลาง และหารือเกี่ยวกับผลกระทบระดับโลก เราจะเจาะลึกมุมมองของประเทศต่างๆ ผลกระทบของการพัฒนาล่าสุด และความสำคัญของการทูตในการจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ ร่วมกันกับพวกเราในการตรวจสอบและเข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และสำรวจวิธีในการส่งเสริมสันติภาพ และความเข้าอกเข้าใจร่วมกัน เรียบเรียงโดย Rak Boonmee ครีเอเตอร์
ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในตะวันออกกลาง ประการแรกเราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างประเทศต่างๆ ในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่าน อิสราเอล สหรัฐอเมริกา และประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ในภูมิภาค ในอดีต อิหร่านและอิสราเอลมีความเป็นศัตรูกันอย่างลึกซึ้ง โดยมีข้อขัดแย้งทางอุดมการณ์และความกังวลด้านความมั่นคง สหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนอิสราเอลและรักษาความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับอิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการปฏิวัติอิหร่าน ประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค เช่นซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็มีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ของตนเอง ซึ่งมักจะนำไปสู่ความขัดแย้งตัวแทนและการเปลี่ยนแปลงพันธมิตร ความสัมพันธ์เหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากข้อพิพาททางประวัติศาสตร์ ความแตกต่างทางศาสนา การแข่งขันทางเศรษฐกิจ และการแสวงหาอำนาจเหนือภูมิภาค การเข้าใจพลวัตเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และคาดการณ์การพัฒนาที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ผลกระทบต่อธุรกิจและการท่องเที่ยว ความไม่สงบในภูมิภาคตะวันออกกลาง สามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการค้าโลกและการท่องเที่ยว ความไม่มั่นคงที่เพิ่มขึ้น สามารถนำไปสู่การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้น และความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ลดลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อธุรกิจทั่วโลก การท่องเที่ยวก็อาจลดลงเช่นกัน เนื่องจากผู้คนมองว่าภูมิภาคนี้ไม่ปลอดภัย ซึ่งนำไปสู่ความสูญเสียทางการเงินสำหรับโรงแรม สายการบิน และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่น ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น สามารถนำไปสู่ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนพลังงานและการขนาน ในขณะที่คำแนะนำการเดินทางสามารถลดรายได้จากการท่องเที่ยวได้อย่างมีนัยสำคัญ
บทบาทของการทูต การทูต การพูดคุย และการร่วมมือระหว่างประเทศ เป็นสิ่งสำคัญในการบรรลุสันติภาพในภูมิภาค การทูต เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการเจรจาระหว่างประเทศ เพื่อแก้ไขพิพาท สร้างความไว้วางใจ และหาจุดร่วมกัน การพูดคุยเป็นเวทีสำหรับการเข้าใจมุมมองที่แตกต่างกัน และการทำงานไปสู่การหาวิธีแก้ปัญหาที่ยอมรับได้ร่วมกัน การร่วมมือระหว่างประเทศ ผ่านองค์กรต่างๆ เช่น สหประชาชาติ สามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการทูต และรับประกันการตอบสนองที่ประสานกันต่อวิกฤตการณ์ โดยการให้ความสำคัญต่อการทูต เป็นไปได้ที่จะลดความตึงเครียด ป้องกันความขัดแย้ง และสร้างอนาคตที่มีความสงบ และเสถียรภาพมากขึ้นสำหรับภูมิภาค
มุมมองส่วนบุคคล การรักษาจุดมุ่งหมาย ความสงบ และการกระทำเชิงบวกในช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับพลเมือง การเข้าใจความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ระดับโลกเป็นเรื่องสำคัญ การปลูกฝังมุมมองแห่งความเห็นอกเห็นใจ และความตระหนักรู้ การรับรู้ผลกระทบของความตึงเครียดเหล่านี้ ต่อชุมชนทั่วโลก การรักษาจุดมุ่งหมาย การมุ่งเน้นไปที่ความสงบ และการกระทำเชิงบวก แม้จะเล็กน้อย ก็สามารถช่วยลดผลกระทบด้านลบ และสร้างความหวังได้ การยอมรับมุมมองเหล่านี้ ช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ โดยความยืดหยุ่นและความเห็นอกเห็นใจ
เราสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความตึงเครียดปัจจุบันระหว่างสหรัฐอเมริกา อิหร่าน อิสราเอล และประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ในภูมิภาค โดยเน้นถึงผลกระทบต่อเสถียรภาพโลก นอกจากนี้เรายังหารือเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมที่อาจเกิดขึ้น ความสำคัญของการทูต และบทบาทของการปฏิบัติตนในการส่งเสริมสันติภาพ เราหวังว่าทุกท่านจะเข้าร่วมในการพูดคุยอย่างสันติและสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนเหล่านี้ ร่วมกันสร้างอนาคตที่มีความสงบและเสถียรภาพมากขึ้นสำหรับทุกคน
Navigating Global Tensions, Understanding the Middle East and Beyond. In a world where global tensions are escalating, understanding the complexities of the Middle East is crucial. The region is a hotbed of conflict, with countries like Iran, Israel, and the United States vying for influence. The relationships between these nations are intricate and deeply complex, shaped by historical grievances, religious differences, and economic competition.
The relationship between Iran and Israel is particularly contentious, with profound ideological differences and security concerns. The United States has traditionally supported Israel while maintaining strained relations with Iran. Regional powers like Saudi Arabia and the U A E also have their own strategic interests, often leading to proxy conflicts and shifting alliances.
The impact on businesses and tourism. The instability in the Middle East can have significant impacts on global trade and tourism. Increased tensions can lead to disruptions in supply chains, higher shipping costs, and reduced investor confidence.
Tourism can also decline as people perceive the region as unsafe, leading to financial losses for hotels, airlines, and related industries.
The role of diplomacy. Diplomacy, dialogue, and international cooperation are essential for achieving peace in the region. Diplomatic efforts involve communication and negotiation between countries to resolve disputes, build trust, and find common ground. Dialogue provides a platform for understanding different perspectives and working towards mutually acceptable solutions.
In these challenging times, it's essential to cultivate a perspective of empathy and awareness. Recognizing the impact of these tensions on communities worldwide can help us navigate these complexities with resilience and compassion. By focusing on calmness, purpose, and positive actions, we can contribute to mitigating the negative impacts and fostering a sense of hope.
As we navigate the complexities of the Middle East and beyond, it's crucial to prioritize diplomacy, understanding, and cooperation. By working together, we can build a more peaceful and stable future for all. Let's strive to create a world where dialogue and empathy triumph over conflict and division.